ฝ่ายที่เขาไปขอหมายค้นอันเนื่องมาจากการออกนะทนายอนันตชัยนะครับ
สู้อยู่แล้วสู้ผมเอามาได้ทุกคนเลยเห็นไหม เราสู้อยู่แล้วสู้ไม่ใช่เราไม่สู้หัวชนฝานะ อย่างคนมีปัญญา ไม่มีชนฝาชนฝาหัวแตก คือเนี่ยไม่ผิด
สุดท้ายค่ะตอนนี้ผบคนใหม่ได้แล้วค่ะคุณท่านอยากจะยังไงบ้างไหมคะ
ผมไม่มีความเห็นหรอกครับนะถ้าถามท่านอนันต์ชัยผมเหรอ เคยไปเจอ เฉยๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาทิตย์หน้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวดูแล้วกัน
มีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
มี
เดี๋ยวก็ดูกันกันแล้วกันนะ แล้วก็อยู่ๆก็บอกว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเลยนะ
มีเซอร์ไพรส์
อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ ผมก็อยากจะรู้จะมีเซอร์ไพรส์ ท่านผู้ชมว่าฝั่งนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงก็คือฝ่ายนี้เป็นฝ่ายตั้งรับนะ
ตอนนี้ตั้งรับอยู่นะ
ใช่เป็นฝ่ายถูกดำเนินคดีนะ และถ้าฟังกันจริงๆตามตัวบทกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าตำรวจนะคือความจริงมันก็ตำรวจทั้งสองฝ่ายนะ ถ้าฝ่ายที่ไปขอหมายค้นเนี่ย ฝ่ายที่เขาไปขอหมายค้นอันเนื่องมาจากการออก